สวัสดีครับพบกับผมเบนซ์ดินระเบิดแล้วครับวันนี้จะมากิน ถั่วเน่าญี่ปุ่นถั่วนัตโตะถั่วเหลืองหมักนะไปได้มาจาก ร้านไหนนะแม่เจนนี่ ไอ้ดองกิ
เออ
ได้มาจากดองกิเดี๋ยวเราจะมากินดูนะว่าจะรสชาติจะเป็นยังไง มันจะอร่อยหรือเปล่าว่าไม่เคยกินเหมือนกัน นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ เห็นเขาทำรีวิวกันเยอะเลยเดี๋ยวจะลองดูซิ เป็นยังไง
มันต้องคนกี่ที
ต้องคนกี่ครั้งเนี่ย
อ้อ
แกะออกมาแล้ว เนี่ยยืดๆเลย นะโอ้โหยืดเลย แล้วเขาให้ใส่อันนี้ใช่ไหม เราจะมาชิมกับแม่แจนกันสองคน
อืม
เทใส่ไปเลย
มันต้องคนเท่าไหร่50 ทีหรือ100 ทีถึงจะอร่อย
อ่ะ นั้นเอา100ทีไปเลย แล้วก็อะไรก็ไม่รู้
บางสูตรบอกให้ใส่วาซาบิ
เรามีวาซาบิไหม ไม่มี คน100ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31โหดูยืดนะครับ32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 9 100 101ครับแม่แจนดู โอ้โห ลองชิมก่อนนะ รสชาติเป็นไง กลิ่นมันก็แบบไม่รู้ว่ากลิ่นไม่เคย มันเหมือนสดชื่นนะ อร่อยลองดูดิ
อืมเปรี้ยว
นะ
ไม่เอา
มันหืนๆนะ
ลอง
แต่มันก็โอเคนะถ้ากินแบบกินเป็นประจำนะครับมันก็เหมือนแบบ หืนๆนะอ่ะ
ลองใส่บางสูตรเขาใส่โซยุใส่วาซาบิอะไรเงี้ย
ก็หืนๆนิดๆแต่ก็อร่อยนะใช้ได้ ไปลองดูนะครับ เขาบอกว่าดีต่อสุขภาพดียังไงครับอาจารย์
นั่นน่ะสิดียังไง
แบบอะไรนะช่วยระบบขับถ่ายใช่ป่ะ พวกลำไส้พวกอะไรพวกนี้นะ โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเอามาโชว์กินเท่านี้ไปก่อนครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแต่เดี๋ยวผมจะใส่วาซาบิลงไปด้วย
ลอง
แล้วก็จะคน
ลองดู
โอเคไปก่อนดีครับ